สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx The Iconic Drive
All New Suzuki Fronx.
Suzuki มอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็มรับ Motor Expo 2025 เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับโปรแกรมบำรุงรักษา Suzuki Fronx Maintenance Package นานถึง 7 ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมรับดอกเบี้ย 1.99%สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki อ่ะคุณผู้ชมครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์matchday ที่ 14 โอ้โห สนุกเข้มข้นตื่นเต้นนะครับอาร์เซนอลยังคงมาตรฐานอยู่ แต่ว่าเกมนี้สกอร์อาจจะขาด 2-0 จริง แต่ว่ารูปเกมถ้าใครได้ชมนะครับ ก็อาจจะพอทราบว่าไม่ง่ายที่จะชนะ ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดถึง 2 ลูกนะครับ มันมีรายละเอียดของเกมเดี๋ยวว่ากันเบื้องหลังนะครับ เช่นเดียวกับลิเวอร์พูลเกือบแพ้ซันเดอร์แลนด์ต้องใช้คำนี้นะครับ เอาตัวรอดเสมอ 1-1 โอ้เป็นงานที่อาร์เน สล็อตก็คงจะต้อง ปวดศีรษะต่อไปนะครับในการที่จะกอบกู้ ทีมลิเวอร์พูลให้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องลุ้นแชมป์นะไม่ต้องพูดหรอกนะครับ ก็ต้องใช้คำว่า ไม่ลุ้นไม่มีลุ้นแล้วดีกว่า จากการเล่นแบบนี้ จากการเล่นของลิเวอร์พูลแบบนี้ อย่าไปลุ้น จากการเล่นของอาร์เซนอลแม้กระทั่งแมนซิตี้ก็ยังดู มีผลงานที่ชัดเจนกว่านะครับนั่นก็เรื่องเดี๋ยวพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวว่ากันตรงนั้น แต่ว่าเรื่องฟุตบอลซีเกมมหกรรมกีฬาซีเกม เงียบเชียบ มีแต่ดราม่าเต็มไปหมด แฟนบอลเข้าสนามไปดูฟุตบอลชายทีมชาติไทยถล่มติมอร์เลสเต 6-1 ใช่ไหม น้อยมาก ผมว่านับเป็นหลักพันน่ะ หลายคนบอกโหสู้หมอนทองก็ไม่ได้ อันนี้ช้าก่อน ใจเย็นๆหมอนทองฟุตบอลเจ็ดสีกับทีมชาติมันคนละแบบ นั่นหมอนทองเป็นบอล ต้องใช้คำว่ากระแส คนที่ไปดูนะครับ แต่ทีมชาติเนี่ยมันเป็นฟุตบอลจริง ๆ ที่ ทีมชาติของเราเล่น อาจจะด้วยศรัทธาอะไรก็แล้วแต่นั่นก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าฝ่ายจัดซีเกมนี่โอ้โห ผมอยากพูดเยอะนะ เดี๋ยวว่าจะให้สักจบทัวร์นาเมนต์แล้วก็มาสรุปสักที เพราะมันมีประเด็นให้พูดมากเลย ตั้งแต่ สนามจัดการแข่งขันฝ่ายจัด นะครับ การวิ่งคบเพลิง ซึ่งวิ่งไปอย่างนั้นแหละนะไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย วิ่งคบเพลิงนี่ถือว่าเป็นตัวจุดเริ่มของมหกรรมกีฬา นะครับ ทุกกีฬาเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น เอาเป็นว่า ถ้าเขาแซว เขาแซะว่านี่คือมหกรรมกีฬาพื้นบ้านอาเซียน อย่าไปโกรธเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้น ปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพ ต้องใช้คำว่า นี่เลยนะครับ สรุปผลพรีเมียร์ลีกกันสักนิดนึงนะครับ ทีมที่ฟอร์มเด็ดสุดเนี่ยก็คือแอสตันวิลล่าบุกไปชนะไบรตัน 4-3 นะ วิลล่านับตั้งแต่แพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยพวกเขาชนะรวด 6 นัด โอลิวัตกินยิงประตูได้แล้ว และที่สำคัญไบรตันเจ้าของโทนี่บลูมมีข่าวพัวพันกับการแทงพนันบอล 600 ล้านปอนด์ครับคุณผู้ชม ก็ไม่แปลกนะ เพราะเขาเป็นเซียนโป๊กเกอร์ เศรษฐีโป๊กเกอร์ มาเป็นเจ้าของไบรตันอ่ะค่อยว่ากันตรงนั้น เดี๋ยวตามเบื้องหลังมาฝากคุณผู้ชม เบอร์ลี่แพ้คริสตัลพาเลซ 0-1 มาร์คเกฮี assist นะครับ เซนเตอร์ assist วิงแบ็กขวาโหม่งเข้า วูฟแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-1 โอ้โห แล้วที่พลิกล็อกช็อกโลก เอนโซมาเลสกาโชว์ฟอร์ม rotation ครับ เรียบร้อย โดนลีดส์กดไป 3-1 ใช้เซนเตอร์เล่นแบ็คขวานะเอาเข้าไป แล้วก็ลิเวอร์พูลเสมอกับซันเดอร์แลนด์1-1 นะครับ มาว่ากันที่เบื้องหลังคู่ก่อนที่ว่าเบื้องหลังคู่อาร์เซนอลนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับดิฟ CBD นะครับ partner ช่อง JK Jackie นะครับ ก็ทั้งสูตรกลางวันสูตรกลางคืนครับมีข่าวว่าเดี๋ยวผมจะเอาภาพข่าวมาหลุยส์ฟิโก้เนี่ย ตำนานนักเตะทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยระดับโลกก็ใช้ CBD นะครับมีประโยชน์ต่อร่างกายไม่ใช่ยาเสพติดนะครับ ก็ไลน์แอดดิฟ Jackie สอบถามปรึกษาสมัครเป็นสมาชิกได้ สั่งซื้อได้หมดเลยนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากทั้ง gummies นะครับ oil แล้วก็แคปซูลนะครับคุณผู้ชมสุขภาพจะดีขึ้นอย่างแน่นอน หลังเกมอาร์เซนอลสักนิดหนึ่งครับ ก็พอจะเข้าใจกันได้นะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีปัญหาเรื่อง คู่เซนเตอร์ ตอนนี้เจ็บทั้งคู่มานั่งเป็นผู้ชมนะกาเบรียลกับซาลิบา ก็เลยทำให้ต้องใช้มอสเกล่ากับฮินคาปิเย่ต่อเนื่อง สังเกตดูซี่ขวาอาร์เซนอลนะครับเบนไวท์ได้โอกาสลงเล่นเป็นการ rotation โอเดกาดแล้วก็มาดูเอเก้ซี่ขวาของอาร์เซนอลมีการปรับ ก็เข้าใจนะเพราะมันเตะ4แมตช์ใน 10 วันเนี่ยอย่างที่พูดทราบๆกันก็ต้องพักบ้างนะครับเมริโน่ก็ยังเป็น false nine อยู่ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดของคิดแอนดูเนี่ยมาในระบบ 5-3-2 ส่งวานเดนเบิร์กอาเจอร์แล้วก็พินน็อกนี่เล่นเซนเตอร์ 3 คนนะครับคิโยเด้จอมทุ่มไกลก็วิงแบ็กขวาครับเฮนรี่เล่นวิงแบ็กซ้ายนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จอร์แดนเฮนสันพักนะครับเป็นตัวสำรองก็มียาเนลยามูลุก แล้วก็เยนเซ่นแล้วก็หน้าคู่วัตตาล่ากับชาเด้นะครับ ต้องใช้คำว่าเป็นเกมที่อาร์เซนอลออกนำได้เร็ว control เกมได้หมดนะครับลูก cross ของเบนไวท์การประสานงานของซี่ขวานะครับ มาดูเก้ไขว้เบนไวท์เบนไวท์ cross เข้าหัวเมริโน่หม่งสวยมากหม่งอย่างกองหน้านะฮะโอ้โหเขาบอกว่าเป็นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นนักเตะที่หม่งพังประตูมากที่สุดเลย จาก 14 แมตช์ที่เขาลงหม่งไป 8 นะครับ ก็สมฉายา false nine จริง ๆ นะฮะ แต่นำเร็วนาที 11 หลังจากนั้นเนี่ยอาร์เซนอล control เกมได้หมด ท้ายครึ่งแรกก็มีมอสเกล่าเจ็บก็เลยต้องเปลี่ยนเอาทิมเบอร์ลงมา นี่เห็นไหมเอาทิมเบอร์ลงมายืนเซนเตอร์กับ อินคาปิเย่ซึ่งคู่นี้ไม่เคยเล่นด้วยกันแน่นอน แต่เป็นการแก้ไขปัญหาแล้วเบนไวท์เนี่ยเล่นแบ็คขวาเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลก็คือว่า เบรนท์ฟอร์ดรู้เลยทิมเบอร์ไม่ใช่เซนเตอร์ตัวเขาเคยเล่นเซนเตอร์นะครับตอนอยู่อาแจ็คเขาแจ้งเกิดกับการเป็นเซนเตอร์ก่อนที่ขยับไปแบ็คขวานะครับสมัยน่าจะเอริกเทนฮากเป็นโค้ชนั่นแหละ นะครับก็ ตัวไม่สูงแน่นอนอันนี้ชัดเจนยืนคู่กับฮินคาปิเย่ซึ่งก็ไม่ได้สูงมาก นะครับไม่ได้สูงเมื่อเทียบกับกาเบรียลและซาลิบาเพราะฉะนั้นสิ่งที่คีธแอนดรูวางมาครึ่งหลังลูก set piece ล้วนๆนะทุ่มไกลฟรีคิกอะไรก็แล้วแต่ เพื่อกดดันอาร์เซนอลเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่มันเป็นปัญหาเกิดขึ้นก็คือตรงนี้แหละ แล้ว เบรนท์ฟอร์ดเกือบจะใช้ได้ผล คือนี่เป็นการเล่นบอลพื้นๆบอลโบราณแน่นอนครับเตะมุมทุ่มไกลแล้วที่เราทราบกันนี้ซึ่งอาร์เตต้าก็บ่นหลังเกมเหมือนกันว่าก็ป้องกันยากนะ เพราะการทุ่มไกลเนี่ยมันทำให้หนึ่งถ้าเซนเตอร์คุณไม่แข็งแกร่งเนี่ยการหม่งการป้องกันเนี่ยมันจะวุ่นวายไปหมดการจัดระเบียบเกมรับจะไม่ดีอันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น ลายาก็เซฟ super save เอาตัวรอดได้นะครับครึ่งชั่วโมงหลังเนี่ยค่อยทยอยเปลี่ยนนะพวกซาก้าอะไรลงมานะครับก่อนที่จะปิดเกมใน ช่วงทดเวลาแต่เป็นเกมที่ ก็แหมเสมอได้เหมือนกันนะอาร์เซนอลแต่อาร์เซนอลเอาตัวรอดได้ นะครับ ไม่เสียแต้มเลยชนะแล้ว clean sheet นะครับมุ่งหน้าสู่การ ยึดตำแหน่งจ่าฝูงแบบ5คะแนนกับทางด้านเรือใบสีฟ้านะ เดี๋ยวรอดูผลกระทบว่ากาเบรียลกับซาลิบาจะหายมากลับมาเมื่อไหร่แล้วถ้ามอสเกล่าไม่ไหวแล้วเกมหน้าใช้ทิมเบอร์เนี่ยมันจะยืนระยะตรงนี้นานแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเห็นบอกจะเจอใครอาร์เซนอลในนัดต่อไปอาร์เซนอลนะครับเจอกับแอสตันวิลล่า วันเสาร์นี้ ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราโอ้โหคุณผู้ชม วิลล่ากำลัง top form เลยนะแล้วถ้าคู่เซนเตอร์ยังเป็นทิมเบอร์หรือฮินคาปิเย่อะไรเนี่ย มอสเกล่าไม่หายกลับมากาเบรียลเนี่ยไม่ได้เล่นอยู่แล้วซาลิบาโอ้โหนึกภาพไม่ออกเลยนะก็ต้องรอดูว่าทีมจะแข็งแกร่งขนาดไหนมาที่หงแดงลิเวอร์พูล ช่องใช้คำว่าเกือบแพ้ครับเกือบแพ้จริงๆนะเกือบแพ้ก็อาร์เนสลอตยังใจแข็งอยู่ครับไม่ส่งโมซาร่าลงเล่นจริงๆนะครับก็ชุดเดิมนะครับแค่ปรับโรบินสันกับเคอร์เคสแค่นั้นวิงแบ็กซ้าย ส่วนซันเดอร์แลนด์ของเลจิสลบิสมามุกใหม่ครับเล่น 4-4-2 ครับไม่เล่นหลัง 5 เซนเตอร์คู่ก็ยังเป็นอันเดเรเต้ขออภัยครับกับบัลลาด มูกิเล่เนี่ย ไปยืนแบ็คขวา เรนโดแบ็คซ้ายแล้วกลาง4คนเนี่ยเอาฮูมชาก้าซาดิกี้แล้วทาวบี้เล่นแล้วก็เลเฟกับบ๊อบบี้นะครับ มาเล่นหน้าคู่กันส่วนอิซิดอร์ก็สำรองนะครับ นี่คือเกมที่ต้องใช้คำว่า อาร์เนสลอตเน้นความแน่นอน เกมช้าไม่เร่ง ซันเดอร์แลนด์ press ข้างบน สลับ ถอยมารับลึกเขาเล่นกันสองแบบ ถ้าลิเวอร์พูลช้าเขา press ถ้าลิเวอร์พูล เอาตัวรอดได้ก็ค่อย drop ลงมา แต่ถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง นะบอลมันก็ ออกบอลกันก็ไม่ค่อยชัวร์อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเกมส่วนใหญ่ก็เป็นของลิเวอร์พูลถูกไหมครับ เพียงแต่ว่ามันจะเจาะซันเดอร์แลนด์ยังไงครับ ซันเดอร์แลนด์เนี่ยรอจังหวะ ช้าปุ๊บเข้าช้าปุ๊บเข้า ปุ๊บตัดได้ลุย สิ่งที่เห็นได้ชัดคือลิเวอร์พูลครองบอลจริง แต่ต้องใช้คำว่า ไม่มีปัญญาเจาะเกมรับซันเดอร์แลนด์ นะมีโอกาสยิงอะไรจริงยิงไกลให้ส่งเซฟอะไรก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม แต่ผมมองว่า เวียสก็เล่นยากนะครับ เพราะเขารู้แล้วว่าเวียสเป็นเบอร์10แล้ว ก็ รูปเกม ช้าแน่นอนไม่พลาดไม่เสีย คือครึ่งแรกเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามนั้นซันเดอร์แลนด์เขาก็ไม่ซีเรียสรอเตะมุม รอลิเวอร์พูลพลาด แล้วก็เล่นตามแท็กติก นะครับมีทุ่มไกลเขามีของเขาเล่นได้หมด ตรงกลางคอย 4-4-2 เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นบอลระหว่างลายลิเวอร์พูลแบบเวสต์แฮมทำไม่ได้ เพราะ4มิดฟิลด์ชาก้าซาดิกี้เนี่ยฮูมซึ่งเป็นจริงๆคือวิงแบ็ก แล้วทางซ้ายชาวบี้เนี่ยเขา drop ลงมา เพราะฉะนั้นมันจะแน่นแน่นมันก็จะไม่มีพื้นที่ ที่จะเล่นระหว่างลาย ก็เท่ากับเหมือนมีกำแพง2ชั้นก็ไปตันออกข้างนะครับออกข้างก็เห็นเหมือนเดิมกักโป้ก็เหมือนเดิมฮะเลี้ยงตัดเลี้ยงตัดแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับจนสุดท้ายต้องโดนเปลี่ยนนะครึ่งหลังใช่ไหมเอาซาร่าลงมา <laughs> เวสไปอยู่ทางซ้ายอ่ะ เท่ากับว่าแผนแรกไม่ได้ผล อีซักก็ได้บอลอยู่ไม่บ่อยไม่ค่อยได้เยอะเพราะอะไรเพราะมันเต็มไปหมด นะครับ ซันเดอร์แลนด์รับอย่างมีวินัยรับลึก ไม่มีพื้นที่ให้อีซักเล่น อีซาร่าลงมาถามว่าดีขึ้นไหมก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับแต่ได้ครองบอลนะตาม step อยู่แล้วได้ครองบอล นะครับแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็พลาด คนที่พลาดก็คือคนที่ เมื่อก่อนชัวร์นะก็คือฟันได เคาะบอลง่ายๆจะให้แม็กก้าคือมันไม่รู้กันนะบอลจังหวะมันไม่ใช่ที่จะต้องแปะตรงนั้นแล้วเขาเทาบี้เขาแย่งได้ปุ๊บเขาจี้เข้ามา หนีแม็กก้าก็ จงใช้คำว่าซวยแล้วเพราะฟานไดส่งแบบ นึกจะส่งก็ส่งอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า บอลมันก็เลยไปเข้าทางเทาบี้แม็กก้าก็เสียจังหวะเทาบี้เลี้ยงจี้เข้ามาแล้วยิงติด ใช้คำว่าติดตูดก็แล้วกันฟานไดฉลับเปลี่ยนทางแต่ว่าบอลมันก็ยังอยู่ในวิถีเข้ากรอบนะครับ 1-0 โดนดื้อๆ <laughs> พลาดแล้วโดนลงโทษเลยเนี่ยฮะลิเวอร์พูลนะครับ คือ ถามจริงว่า น่าเสียไหมลูกมันไม่น่าเสียเลยนะฮะลูกอื่นน่าเสียอีกโอเควันนี้ป้องกันลูกเตะมุมได้ลูกทุ่มไกลก็โอเคอยู่ไม่ได้เสียหายอะไรไม่ได้เพลี่ยงพล้ำ นะวิธีการเล่นโอเคแต่ พอพลาดโดน ยิงนำก่อนโอ้โหคราวนี้ เดือดร้อนแล้วครับวุ่นวายนะ วุ่นวายก็ค่อยๆเปลี่ยนพวกโจโกเมสออกเคอร์ติสโจนลงมาเล่นแบ็คขวาเป็นการงานแก้ นะครับแล้วก็สักพักอีกเล่นไปสักพักก็มีเอาเอกิติเก้ลงมาเพื่อหน้าคู่ไม่ก็ไปหน้าคู่อีกไปยืนทางซ้าย ก็พยายามนะผมว่ามันได้แต่คลองบอลไงมันคลองบอลแบบนี้แต่มันเจาะเขาไม่ได้ครอสไปก็ติดหัวพวกบัลลาดอะไรหมดเพราะนั้นก็ พยายามเห็นความพยายามกันแล้วกันนะครับเห็นความพยายามของเด็กหง นะครับพยายามและความพยายามของอาร์เนอร์สล็อตด้วยแล้วลูกตีเสมอ ก็ต้องยอมรับว่า มีโชคด้วยเพราะว่าจังหวะเคอร์ติสโจนเล่นบอลหน้าลายแทงให้เวียสอันนี้ก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวของเขาโชคเนี่ยคือยิงไปยิงไม่ดีนะไปโดนมูกิเล่ โอ้โหแล้วบอลมันฉลับ แสกหน้าผู้รักษาประตูไม่เห็นทางบอลไง ก็รู้นะต้องชมเวียสเลยว่าสเต็ปหลอกบัลลาดหลอกใครแล้วยิงนะครับ ก็1เท่า เหมือนจะมีลุ้นฮะแต่ก็ไม่มีลุ้นเพราะว่าซันเดอร์แลนด์คราวนี้กองลึกเลยรับลึกแล้วรอ สวนกลับอย่างเดียวนะครับก็มีการเปลี่ยนอิซิดอร์ลงมาแทนบ๊อบบี้อะไรด้วยนะครับแล้วหลังเปลี่ยนเป็น5เอากีทูด้าลงมาตอนนี้คือเขาต้องการ1คะแนนแล้วเอาให้ได้นะครับเพราะนั้น ลิเวอร์พูลก็ได้แต่ครองบอลไปมาแล้วก็เปิดไปก็ผิดก็ล้นมันไม่ค่อยชัวร์ ซาร่าก็พยายามนะเห็นถึงความพยายามแต่ว่าทุกเนี้ยถึงตรงนี้นะมันความมั่นใจอะไรมันหายไปหมดนะครับก็ยังดีว่าไม่แพ้เพราะว่า ผู้รักษาประตูเลิฟเนี่ยเขารับบอลได้จากการที่ลิเวอร์พูลบุกอยู่แล้วเขาเปิดยาวเลยเขาทิ้งไว้อิซิดอร์หลุดอยู่ในวงกลมกลางสนามฝั่งตัวเองบอลหลุดเดี่ยวครับเคียซ่าวิ่งตามอยู่ เคียซ่าก็ยังไม่ปล่อยอิซิดอร์หลอกเบเกอร์ได้แล้วยิงเข้าแน่ๆเคียซ่าเซฟจากเส้นโอ้โหผู้ชม ก็จะโดนก็เรียบร้อยแล้วครับคาบ้านอีกแล้ว นี่เป็นการเสมอครั้งแรกของหงแดงนะครับในฤดูกาลนี้เสมอสักทีนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเจอลีดนี่ไปเยือนลีดเพิ่งชนะเชลซีนะ เพราะฉะนั้นตารางคะแนนเนี่ยก็ชัดแล้วถ้าเทียบถึงช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลได้มาแต้มหนึ่งก็ ขึ้นก็อยู่ที่8 22 คะแนนก็ห่างอาร์เซนอล11ไม่ต้องพูดแล้วเรื่องนี้นะครับห่างจาก ดีว่าเชลซีแพ้เอาพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกมีคริสตัลพาเลซ23อ่ะ ลิเวอร์พูลมี22คะแนนก็ ห่างอยู่ 2-3 คะแนน เพราะนั้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ในระยะที่แตะได้สบาย ตอนนี้อยู่ที่อาร์เนอ สล็อตแล้วเป้าหมายมันอยู่ตรงนี้แหละต้องเล่นเพื่อให้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าให้ได้นะครับเรื่องอื่นไม่ต้องว่ากันเรื่องลุ้นชงลุ้นแชมป์อะไรนี่ไม่ต้องไปพูดแล้วนะครับก็รอดูว่าคืนนี้แมนยูเจอกับ ทางด้านเวสต์แฮมเนี่ยจะออกมาหน้าไหนนะครับ คือถ้าแมนยูชนะแมนยูจะแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปมันก็จะมี24คะแนนเลยแมนยูจะขึ้นที่5เลยนะแมนยูเจอเวสต์แฮม ซึ่งเวสต์แฮมก็เอาแน่นอนไม่ได้แต่ไม่มีปาเกต้าแน่นอนนะครับคืนนี้ก็รอชมมีสตูดิโอโมโนแม็กซ์ด้วยผมเจดำบบูก็จะทำหน้าที่วิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูเบื้องหลังว่าปีศาจแดงจะ จัดการขุนค้อนได้หรือไม่แล้วก็จะขึ้นที่5หรือไม่นะครับ แฟนหงส์ไม่ต้องห่วงนะ เชียร์กันต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ
All New Suzuki Fronx.